ครับผมอัดเวลาเดียวกันก็ต้องขอโทษขออภัยที่มันรีบนะ ก็เราจะมาแกะอันนี้กันต่อนะ แกะไปแล้วหนึ่งซี่ครับ นี่แกะยากหน่อยนะโอเค แกะได้ละ คราวนี้ผมว่าผมจะใส่ก่อนเพราะว่ามันสวยครับ เป็นผ้าบางๆนะ ผ้าบางๆสวยดี ให้ดูให้ดูของเก่าด้วย เทียบเท่ากับของใหม่กับของเก่านี่ผมว่าของ ของอันอันคลิปที่แล้วนี่สวยนะ เฮ้ย ผ้าติดมาได้ไงเนี่ยขอขอขอแป๊บนึง แกะผ้าออก นี่สวยไหม ของใหม่กับของเก่า สวยนะ เนี่ย เนี้ยสวยอยู่นะครับ สวยอยู่นะอืมสวยใช้ได้ เรื่องผ้าละตรงลายผ้ากันดีกว่า ตรงลายผ้าอยากพูดถึงมันก็จะเป็นตัวละครอย่างนั้นอยู่แล้วผมมีอันนี้นะ อันนี้แต่ผมไม่มีชุดที่ว่าเป็นชุดผมมีแต่ไอ้ผ้าคลุมผ้าคลุม ฮาโอเลียเออนั่นแหละ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันนะครับระหว่างสองอันนี้ จัดของแป๊บ ยุ่งยับ ไม่ต้องแปลกใจ นี่จะเป็นประมาณนี้ นี่จะเป็นผ้าแรกครับอันนี้จะเป็นผ้าที่สองที่ผมจะใส่วันนี้ และใส่ตลอดก่อนแล้วก็สัปดาห์หน้าจะใส่ผ้าเรนโงคุต่อ โอเคเดี๋ยวผมจะลองใส่ดูก่อนนะ ว่าใส่พอดีกับปากผมหรือว่าจะใส่เลยว่าปากผมโอ้ย โอเครอแป๊บกระดานรอแป๊บนะครับ มันจะต้องรอช้าหน่อย ถือว่าเร็วสุดแล้วนะสำหรับ ก่อน สำหรับการอัดเกมนี้นานกว่านี้อีกนะ อันนี้อัดคลิปนี้ก็ต้องน้อยอัดคลิปแบบรีวิวของมันจะน้อย ช้า โอ้โห ช้ากว่าคลิปแรกเยอะเลยเนี่ย มาติดปัญหาตรงที่รีวิวอยู่เนี่ย ผิดด้านหรือเปล่าไม่รู้ก็ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวให้ดูครับ เห็นเรื่องนะคะก็เห็นแล้วใช่ไหมก็ ก็สวยเนาะสวยสวยสวยอยู่ ผมขอลองดูหน่อยนะของผมนี่เป็นไง อืมสวยสวยได้ใช้ได้นะเนี่ย มาเราจะมาดูรีวิวอัน ของเรนโงคุกันต่อด้วย กลับด้านกลับด้าน โอเคผมได้แล้วผมดูแล้ว ใหญ่กว่าที่ผมคิดอีก โคตรใหญ่เลย เข้าใจแล้วครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว อึดอัดสุดๆ บ๊ายบาย